สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลกันกับเรื่องที่นักวิ่งทุกคนเอ่อน่าจะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ เรื่องอะไรคะวันนี้
เรื่องโภชนาการแล้วก็การใช้พลังงานให้มันคุ้มค่าที่สุดตอนวิ่ง หรือที่เรียกว่า Running Economy นั่นเองครับ
อ๋อ เรื่องสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่มองว่ากินกี่แคลอรี่ แต่พวกสารอาหารรองเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ย ก็มีผลแบบไม่น่าเชื่อเลย
จริงค่ะ
เราจะมาดูกันว่าข้อมูลที่เรามีทั้งบทความ คู่มือเอองานวิจัย หรือแม้แต่กระทู้ที่เขาคุยคุยๆกันเนี่ย บอกอะไรเราได้บ้าง
ดีเลยค่ะ เพราะการเข้าใจภาพรวมตรงนี้จริง ๆ มันช่วยนักวิ่งพัฒนาตัวเองได้เยอะเลยนะคะ ลดเสี่ยงบาดเจ็บ แล้วก็เอ่อดูแลสุขภาพโดยรวมได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
งั้นเริ่มกันที่พื้นฐานสุดๆ ก่อนเลย โภชนาการครับ อาหารก็เหมือนพลังงานที่เราเติมเข้าไป
ใช่ค่ะ เชื้อเพลิงเลย
ชนิดปริมาณส่งผลโดยตรงคาร์โบไฮเดรตนี่รู้กันอยู่แล้วแหล่งพลังงานหลัก
ค่ะ แต่ก็ต้องสมดุลเนอะ
แน่นอนครับ โปรตีนก็สำคัญมาก เรื่องซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายหลังซ้อม
อันนี้ขาดไม่ได้เลย
ปกติอาจจะต้องการประมาณ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวโลนึง แต่ถ้านักวิ่งสาย endurance เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหก กรัมเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันคือ การได้รับพลังงานไม่พอหรือ underfueling เนี่ยค่ะ เจอบ่อยกว่าที่เราคิดนะคะ
มันส่งผลเสียยังไงบ้างครับ การกินน้อยไปเนี่ย
คือมันไม่ได้แค่ทำให้ซ้อมไม่ดีนะคะ แต่มันอาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า RED-S หรือ Relative Energy Deficiency in Sport
โอ้โห ชื่อดูน่ากลัวนะครับ
ผลกระทบมันไปทั้งระบบเลยค่ะ ภูมิคุ้มกันตก ป่วยง่าย อ่อนเพลียมากๆ หรือในผู้หญิงก็ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ครับ
ระยะยาวนี่กระดูกบางลงก็มีค่ะ ที่สำคัญคือการเติมพลังงานหลังวิ่ง ถึงแม้แบบว่าจะไม่รู้สึกหิวก็ควรทานนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟู
จริงด้วยครับ บางทีวิ่งเสร็จเหนื่อยๆ ไม่อยากกินอะไรเลย
นั่นแหละค่ะตัวอันตรายเลย ต้องพยายามนิดนึง
นอกจากเรื่องพลังงานหลักแล้ว สารอาหารรองล่ะครับ ที่นักวิ่งมักจะขาดกันมีอะไรบ้างครับ
ตัวที่เจอบ่อยๆ เลยนะคะ ก็มีธาตุเหล็ก อันนี้สำคัญมาก เรื่องขนส่งออกซิเจนไปกล้ามเนื้อ
ครับ
โดยเฉพาะนักวิ่งหญิงจะมีความเสี่ยงสูงกว่านิดนึงค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีวิตามินดี ส่วนใหญ่เราได้จากแดดเนาะ แต่ถ้าช่วงไหนแดดน้อยหรือเออทากันแดดเยอะๆ
ครับ
ก็อาจจะต้องเสริมจากอาหารหรืออาหารเสริมบ้าง
อาหารที่มีวิตามินดีก็พวกปลาไข่แดง
ใช่ค่ะ หรืออาหารที่เขาเสริมวิตามินดีเข้าไปก็มี อีกตัวที่สำคัญก็แมกนีเซียมค่ะ ช่วยเรื่องเผาผลาญพลังงาน แล้วก็สุขภาพกระดูกด้วย
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเริ่มขาดหรือมีสัญญาณเตือนอะไรไหมครับ สัญญาณที่อาจจะเริ่มชัดขึ้น ก็เช่นรู้สึกว่าเอ่อต้องออกแรงเยอะกว่าเดิมในการซ้อมเท่าเดิม หรือเป็นหวัดง่าย ติดเชื้อบ่อย ฟื้นตัวช้าลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ กินอาหารให้หลากหลายค่ะ พยายามเลี่ยงอาหารแปรรูปเยอะๆ แล้วก็ดูแลระบบย่อยอาหารเราให้ดี
เข้าใจแล้วครับ เรื่องกินนี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ น้ำ
ถูกต้องเลยค่ะ การดื่มน้ำให้พอเนี่ยมีบทบาทเยอะมาก ทั้งคุมอุณหภูมิร่างกาย รักษาระดับของเหลวในเลือด แล้วก็ช่วยให้สมองทำงานดีด้วย
ปกติเขาแนะนำให้ดื่มเท่าไหร่ครับ ตอนวิ่งยาว
คำแนะนำทั่วไปอาจจะบอกว่าจิบเรื่อยๆ ทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณ ห้าถึงสิบสอง ออนซ์ แต่จริงๆ ก็ต้องปรับตามแต่ละคนนะคะ อากาศ ความหนักเบาอีกหลายอย่างเลย
เวลาเหงื่อออกเยอะๆ นี่เราเสียแค่น้ำอย่างเดียวหรือเปล่าครับ หรือมีอย่างอื่นด้วย
ไม่ใช่แค่น้ำค่ะ เราเสียเกลือแร่ไปด้วย โดยเฉพาะโซเดียมเนี่ยเสียไปเยอะเลย
อ๋อครับ
ซึ่งถ้าเสียไปมากอาจจะทำให้เกิดอาการไม่ดีได้ ตั้งแต่ตะคริว เวียนหัว คลื่นไส้ หรือแบบว่าสมองทำงานไม่ค่อยดี
แล้วเราจะเติมโซเดียมได้ยังไงบ้างครับ
ก็อาจจะต้องใช้เครื่องดื่มเกลือแร่ หรือบางคนก็ใช้เม็ดเกลือแร่เสริมค่ะสำหรับนักวิ่งระยะไกลๆ อาจจะต้องการประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อชั่วโมงเลยนะคะ
อ๋อ ต้องดูฉลากกันดีๆ เลย
ใช่ค่ะ ต้องคำนวณนิดนึง
เอาละครับ เราคุยเรื่องการเติมพลังงาน เติมน้ำเหมือนเติมเชื้อเพลิงไปแล้ว ทีนี้มาดูกันว่า ร่างกายเราใช้พลังงานนั้นได้คุ้มค่าแค่ไหนในการวิ่ง
ค่ะ เรื่อง Running Economy หรือ อาร์ อี นี่เอง
ใช่ครับ อธิบายง่าย ๆ ก็คือการวัดว่าเราใช้ออกซิเจนเท่าไหร่ตอนวิ่งด้วยความเร็วคงที่
ค่ะ
คนที่ อาร์ อี ดีกว่าก็จะใช้ออกซิเจนน้อยกว่าที่ความเร็วเท่ากัน พูดง่าย ๆ คือประหยัดแรงกว่า
ใช่ค่ะ อาร์ อี เป็นตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะในกลุ่มนักวิ่งที่เอ่อระดับความฟิตหรือ วี โอ ทู max ใกล้เคียงกัน คนที่ อาร์ อี ดีกว่ามักจะทำเวลาได้ดีกว่าค่ะ
แล้วอะไรบ้างครับที่ส่งผลต่อ อาร์ อี ของแต่ละคน
มันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เกี่ยวข้องกับหลายระบบเลย ทั้งระบบเผาผลาญ ระบบหัวใจ ปอด กลไกการเคลื่อนไหว แล้วก็ระบบประสาทสั่งการกล้ามเนื้อด้วย
โห หลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ ปัจจัยก็มีตั้งแต่เรื่องเออกายภาพ เช่นน้ำหนักตัว รูปร่าง อย่างคนขาเรียวๆ อาจจะได้เปรียบนิดหน่อย การกระจายมวลก็มีผลนะคะ น้ำหนักที่เท้าเนี่ยส่งผลเสียต่อ อาร์ อี มากกว่าน้ำหนักที่เอวอีกค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ แล้วก็พวกความแข็งแรง ความยืดหยุ่นของเอ็นต่างๆ ที่ทำหน้าที่เหมือนสปริงก็เกี่ยว
แล้วท่าวิ่งล่ะครับ การลงเท้าหน้าเท้าส้นเท้ามีผลไหม
เรื่องรองเท้า forefoot หรือ rear foot เนี่ย งานวิจัยยังไม่ฟันธงนะคะว่าแบบไหนประหยัดพลังงานกว่ากันสำหรับทุกคน คือมันอาจจะขึ้นกับความถนัดโครงสร้างร่างกายแต่ละคนมากกว่าค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้เรื่องที่ฮิตฮิตๆกันรอบขาหรือ cadence ที่บอกว่าต้อง ร้อยแปดสิบเก้า ต่อนาที อันนี้จริงแค่ไหนครับ
cadence หรือ stride rate ก็คือจำนวนก้าวใน หนึ่ง นาทีเนาะ ส่วน stride length คือความยาวก้าว
ครับ
ตัวเลข ร้อยแปดสิบ เนี่ย มันมาจากค่าเฉลี่ยของนักวิ่งเก่งๆ ระดับ elite แต่ก็ไม่ใช่เลขมหัศจรรย์ที่ทุกคนต้องทำตามเป๊ะๆ
อ้าว ไม่จำเป็นเหรอครับ
ไม่จำเป็นขนาดนั้นค่ะ มันขึ้นกับความเร็ว สรีระ สไตล์การวิ่งแต่ละคนด้วย การเพิ่มรอบขาอาจจะช่วยลดการก้าวเท้ายาวเกินไปหรือ overstriding ได้ ซึ่งมันเหมือนเราเบรกตัวเองแล้วก็เพิ่มแรงกระแทก
ครับ
แต่บางทีการค่อยๆ เพิ่มระยะทางวิ่งสะสมไปเรื่อยๆ ร่างกายเราก็อาจจะปรับรอบขาให้มันเหมาะสมขึ้นเองตามธรรมชาติก็ได้นะคะ
ผมไปเจอเคสหนึ่งใน Reddit น่าสนใจมาก มีนักวิ่งสูงเกือบ ร้อยเก้าสิบ เซนเขาบอกปกติวิ่งช้าๆ รอบขาเขาแค่ ร้อยสี่สิบสี่ เอง พยายามจะฝืนเพิ่มเป็น ร้อยแปดสิบ แล้วรู้สึกไม่ธรรมชาติเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าเออให้เน้นเพิ่มระยะทางวิ่งไปก่อน เดี๋ยวรอบขามันอาจจะค่อยๆดีขึ้นเอง
ค่ะ เป็นไปได้
แต่ก็มีบางคนแย้งว่าการที่เขาตั้งใจปรับรอบขาเนี่ยช่วยลดอาการบาดเจ็บให้เขาได้จริง ๆ นะ
นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ แสดงให้เห็นว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริงๆ
ครับผม
บางคนการเพิ่มระยะทางวิ่งอาจจะ work แต่สำหรับบางคนการปรับแก้ที่ฟอร์มหรือรอบขาโดยตรงอาจจะจำเป็นกว่าก็ได้ค่ะ
โห ฟังดูแล้วการจะวิ่งให้ดีนี่มันมีรายละเอียดเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องกินให้พอ สารอาหารต้องครบ น้ำต้องถึง
ค่ะ
และยังต้องมาดูเรื่องประสิทธิภาพการใช้พลังงานอีก ซึ่งก็ซับซ้อนไปอีก
ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
ครับผม
สุดท้ายนี้อาจจะอยากชวนให้ลองคิดตามดูนะคะว่า แทนที่เราจะพยายามปรับทุกอย่างให้เหมือนนักวิ่งเก่งๆ ที่เราเห็น หรือทำตามทฤษฎีเป๊ะๆทุกอย่างเนี่ย
ครับ
การหันกลับมาทำความเข้าใจร่างกายตัวเองจริง ๆ ปัจจัยเฉพาะของเรา แล้วค่อยๆ ทดลอง ค่อยๆ ปรับปรุงไปทีละอย่างแบบที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองที่สุดเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นหนทางสู่การพัฒนาที่ดีที่สุดแล้วก็ยั่งยืนที่สุดสำหรับนักวิ่งแต่ละคนหรือเปล่าคะ